เอ้ยด้วยนะค่ะ คุณทำอะไรเหรอครับ โอเคไม่ต่อแล้วนะ เออลืมกันสวัสดี ขอกราบสวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ในเกมมากราฟ ในเซิร์ฟ Pocket ไม่ใช่เซิร์ฟ Pocket สิเซิร์ฟแล้วไม่รู้โอ้ เดี๋ยวพุ่งมาค้างสิ โอเคนะฮะ ผมก็จะมาโชว์ ไม่ได้มานานมากนะคะอ่านตัวเองนะถ้าใครอยากมาเล่นอ่านตัวเองนะขี้เกียจอ่านให้ ผมก็อะไรก็ไม่รู้ผมก็จะไป shop เพราะพวกแอร์เขาบอกเขาได้ทำกันใช่ไหมฮะดูสิคะดูสิคะ เป็นบล็อกตกแต่งบ้านนะฮะบล็อก iron หนึ่งบล็อก base ศูนย์นะ ให้เป็นอะไรก็ได้แล้วแต่ผมที่จะใช้นะ วันนี้ผมก็จะ ไปที่ วันนี้ผมก็อะไรเนี่ย มาแล้ว คุณนิว มาเปิด
นายนี่มันได้มากเลยไม่เข้าใจจริงๆเลย เรื่องอะไรเหรอ เรื่องที่พวกเขาจะส่งนายไป เธอรู้อะไรนะ ฉันอาจจะมีข้อมูลอยู่บ้าง
วิกได้โปรดว่าฉันกำลังจะถูกส่งไปอยู่ชนบทเราจะไม่ได้เจอ สิ
เรื่องแมวมาห้ามแย่
ห้ามแย่งเหรอ ก็ได้เอาก็เอา
พวกเราไม่สนหรอกว่านายจะส่ายหางหรือไม่ พวกเขาแค่อยากเห็นนายมีความสุขแล้วฉันกำลังอ้อนฉันไปกี่ได้
โอเคต่อกันเลยนะ มันคืออะไรคุณนิวเอาอีกแล้วนะเพื่อน ผมยังไม่มีรายอายุ13นะฮะ ผมก็ถามสิหออายุเท่าไหร่ ให้ผมก็จะมี IP เซิร์ฟนี้ผมก็จะให้ OP นะฮะ โอเคครับหายอ่ะ เอ
หัวจิตใจเป็นบ้าไปแล้วจริงๆอะ
เราอาจไม่สมบูรณ์แบบ แต่เราอยู่ร่วมกันดีกว่าอยู่แยกกันนะ
โอเค นี่ไปที่ห้างบ้านสองตอนนี้ปิดชั่วคราว โอเค
โทษครับหมอ แจ้งเรื่อง
แป๊บนึงนะครับผม
ทุกอย่างปกติแล้ว
อัดอยู่
จริงที่สุดเลย ดูเองสิครับ
ครับว่าเทอมนี้ไปกี่ทุ่มนะครับ
เห็นไหมทุกอย่างเรียบร้อย
ผมประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะเพราะผมไม่เคยเล่นถึงนั้นเลยนะ
บอกว่า
นี่ครอบครัวนี้มันบ้าสิ้นดีเลย โอเคพวก ฉันกำลังจะพาพวกแกกลับไปที่ป่า
นี่ใครไม่รู้นะ เก็บไว้มาหาผมก็ ไอ้ที่สร้างบ้านหนึ่งกดบล็อกไอ้เนี่ยพวกคุณไปได้นะครับอดไปเมืองของพวกผมนะ ใครเจออย่างนี้ทักได้นะฮะ เรื่องนี้นะเจ้าของเมืองนะฮะผู้คุมเมืองนะรองเจ้าของเมืองนะฮะโอเค โปรโมทเซิร์ฟหรอครับ โอเคนะ นี่ ผมเพิ่งสมัครมาเข้ามาไม่นานนะฮะเห็นไหมฮะ เห็นไหมผมสมัครเข้ามาแล้วนะนี่ผมอยู่ตรงนี้เห็นไหมชื่อผมเขียนอย่างนี้นะคะถ้าใครอยากไปเล่นก็เธอเล่นนะครับผม
ภาพยนตร์เรื่องใหม่จากดิสนีย์เรื่อง Descendants ฉันรับบทอีวี่ลูกสาวราชินีจากเรื่องสโนไวท์และคนแคระทั้งเจ็ดค่ะ ได้ยินชัด นี่ ไม่ต้องใช้กระจกวิเศษว่าราชินีจากเรื่องสโนไวท์คือสุดยอดตัวร้ายของดิสนีย์เลยล่ะ ร้ายจนไม่ต้องมีชื่อเรียกเลย อันที่จริงก็มีอยู่นะ ชื่อกริมฮิล ขนลุกเลย
นี่คือฮีโร่บาร์นะครับเป็นคุณนิเวิร์
ดิสนีย์แบบว่าโอเค จัดหนักเลยหมายถึง
อย่าบังดิ
เธอยอมทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้งามเลิศในปัตตภี จนกระทั่ง ยอมน่าเกลียด ฉายาตัวร้าย ฝากไว้แค่
ตัวที่ผมถามจริงถ้าใครอยากรู้ถ้าอยากคอมเมนต์ไอ้ตัวไอ้พวกนี้ตัวที่ผมกลัวที่สุดคือตัวอะไรนอกจากไอ้ตัวนี้นะ ตัวนี้ด้วยนะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ด้วย กรุณาเดินไกลหน่อยนะ ไกลมากๆแบบคุณเดินไปยันจนกว่าจะเห็น บ้านต้นไม้ นี่ที่แอดบินยังไม่ถึงสักที เห็นไหมฮะ คุณจะเดิน ตามมาไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าคุณอยากมาเล่นเซิร์ฟนี้ผมทิ้ง IP ไว้ตั้งคลิปแล้วผมก็จะเขียนทุกอย่างนี่ฮะ นี่ต้องเป็นบ้านผม บ้านผมนะ คนเดียวนะ ส่วนอันนี้ ไม่รู้ว่ามันทำอะไรกัน นี่คุณดิวผมก็ได้สร้างกับผมแล้วก็ใครเพื่อนต่างๆ นี่อยู่ในเซิร์ฟมาสร้างบ้านต้นไม้นะ อันนี้เป็น สิ่งส่วนตัวของผมนะ ใครทุบผมแบนนะ บอกตรง เออโอเคนะ ไอ้นี่โอเคนะฮะ โอเค โอเคใครก็ไม่รู้ ผมก็เลยบอกว่าใครชอบก็กดไลค์ชอบมากก็กดใครอยากไปมาพันสุขก็กดแชร์กันในเฟซในไลน์กันด้วยนะครับผม นี่ ขอตัวลาไปก่อนนะว่าสวัสดีครับ เย้